เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังอาคารบุญญาวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญยนนท์วิหาร ในการพระราชทานน้ำหลวงสรงศพ สมเด็จพระญาณวชิโรดม วิริยังสิรินทโร เจ้าวาดวัดธรรมมงคลเถาบุญยนนท์วิหาร และประธานกรรมการคณะสงฆ์ธรรมยุตประเทศแคนาดา ซึ่งถึงแก่มรณภาพด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุ หนึ่งร้อย ปีเศษ พรรษา แปดสิบ ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพวงมาลาส่วนพระองค์ วางที่หน้าโกศศพด้วย สมเด็จพระญาณวชิโรดม วิริยังสิรินทโร เดิมชื่อวิริยังบุญทีกุล เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เป็นบุตรของขุนเพ็ญภาชนารมณ์ กับนางมั่นบุญทีกุล บรรพชาเมื่ออายุ สิบสี่ ปี ที่วัดสุทธจินดาวรวิหาร จังหวัดนครราชสีมา และอุปสมบทที่วัดไทรงาม จังหวัดจันทบุรี เป็นศิษย์ของหลวงปู่กงมาจิรปุญโญ ได้ติดตามหลวงปู่กงมาเพื่อปฏิบัติธรรมกรรมฐาน และเดินธุดงค์ในพื้นที่ทุรกันดารเป็นเวลาหลายปี และได้เป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ระหว่างนั้นได้บันทึกคำสอนของหลวงปู่มั่น ก่อนจะเผยแผ่คำสอนนั้นแก่สาธารณชน ผ่านหนังสือมุตโตไทย ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตนใต้ร่มกาสาวพัสตร์ได้เผยแผ่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยสร้างวัดในประเทศ สิบห้า แห่ง สร้างวัดไทยในแคนาดา หก แห่ง นอกจากนี้ยังสร้างโรงเรียน มหาวิทยาลัย โรงพยาบาล สถาบันต่างๆในประเทศอีกหลายแห่ง ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาขึ้น เป็นสมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระญาณวชิโรดม เป็นสมเด็จพระราชาคณะฝ่ายวิปัสสนาธุระรูปแรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี เชิญสุพรรณบัตร พัดยศ เครื่องประกอบสมณศักดิ์ ถวายหน้าโกศศพด้วย